กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนค่ะ ดิฉันนางสาว Pimpawee Anusuriya นักศึกษาชั้นปีที่ 4 คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษา มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ วันนี้จะมานำเสนอรายงานผลปฏิบัติสายกิจศึกษา ประจำปีการศึกษา 2563 ค่ะ โดยฝึกงานอยู่ที่สำนักประชาสัมพันธ์เขต 1 ขอนแก่นค่ะ ฝึกในส่วนของแผนงานและพัฒนางานประชาสัมพันธ์ค่ะ สำนักประชาสัมพันธ์เขต 1 ขอนแก่น ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2503 ค่ะ โดยมีหน้าที่ในการเป็นตัวแทนของกรมประชาสัมพันธ์ ในการรับผิดชอบงานสื่อวิทยุแล้วก็สื่อโทรทัศน์ โดยรับผิดชอบในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนทั้ง 11 จังหวัดค่ะ ก็คือจังหวัดขอนแก่น จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดสกลนคร จังหวัดอุดรธานี จังหวัดหนองคาย จังหวัดหนองบัวลำภู จังหวัดเลย จังหวัดชัยภูมิ แล้วก็จังหวัดบึงกาฬค่ะ โดยทำหน้าที่ในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารแล้วก็งานประชาสัมพันธ์ แล้วก็ส่งต่องานประชาสัมพันธ์ไปให้สื่อของแต่ละจังหวัดได้ปฏิบัติค่ะ โดยสำนักประชาสัมพันธ์เขต 1 ขอนแก่นนะคะ มีวิสัยทัศน์ในการเป็นองค์กรหลักในระดับภูมิภาคในด้านการประชาสัมพันธ์และสื่อและการสื่อสารมวลชนค่ะ เพื่อให้ประชาชนมีโอกาสในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารในการพัฒนาคุณภาพชีวิต แล้วก็พัฒนาสังคมให้ยั่งยืนค่ะ ในส่วนของหน้าที่ในส่วนของแผนงานแล้วก็พัฒนางานประชาสัมพันธ์นะคะ ในส่วนนี้จะทำหน้าที่เกี่ยวกับการติดตามตรวจสอบวิจัยแล้วก็ประเมินผลความก้าวหน้าของโครงการที่จัดขึ้นโดยสำนักประชาสัมพันธ์เขต 1 ขอนแก่นค่ะ แล้วก็ในส่วนที่ 2 ก็คือจะให้คำปรึกษาเสนอแนะ ให้ความเห็นด้านวิชาการในทางระดับภูมิภาค แล้วก็ทั้งหน่วยงานภายนอกแล้วก็หน่วยงานภายในค่ะ ในส่วนที่ 3 คือจะประสานงานแล้วก็บูรณาการงานด้านประชาสัมพันธ์ ตามภารกิจของทั้งหน่วยงานภายนอกแล้วก็หน่วยงานภายในค่ะ ส่วนที่ 4 ก็คือจะเป็นวางแผนแล้วก็จะทำแผนงานและงบประมาณในโครงการการประชาสัมพันธ์ของสำนักงานประชาสัมพันธ์เขต 1 ขอนแก่นค่ะ และในหน้าที่สุดท้ายนะคะก็คือบริหารโครงการประชาสัมพันธ์และจัดกิจกรรมพิเศษเพื่อการประชาสัมพันธ์ค่ะ และหน้าที่ในการงานที่ได้รับมอบหมายนะคะ ก็คือมี 3 อย่างก็คือ 1. ดูแลอัปเดตข่าวสารในด้านการประชาสัมพันธ์ผ่าน Facebook Fanpage ผู้ใหญ่ลีตีกองค่ะ ซึ่งเป็นเพจที่จัดขึ้นโดยส่วนแผนงานและพัฒนางานประชาสัมพันธ์โดยเฉพาะค่ะ ส่วนที่ 2 คือจัดทำอินโฟกราฟิกเพื่อการประชาสัมพันธ์ จากการประชุมศูนย์ปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นและ ถูกส่งต่อมาทุกสัปดาห์ค่ะ และในส่วนที่ 3 คือทำหน้าที่ในการเขียนบันทึกรับส่งหนังสือเอกสาร แล้วก็งานธุรการอื่นๆ เป็นต้นค่ะ ในส่วนของภาคนิพนธ์นะคะ จะทำเกี่ยวกับการวิเคราะห์การนำเสนอข่าวของการประชุมข้อมูลข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ของสำนักประชาสัมพันธ์เขต 1 ขอนแก่นค่ะ ที่มาและความสำคัญนะคะ ก็คือโลกมีการเปลี่ยนแปลงทั้งทางด้านเทคโนโลยีสังคม การเมืองสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะทางด้านเทคโนโลยีที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว แล้วก็ไม่มีขีดจำกัดนะคะ เป็นผลดีต่อการติดต่อสื่อสาร และก็การนำเสนอข้อมูลข่าวสารเพื่อให้บุคคลทั่วไปได้รับรู้ค่ะ โดยรัฐบาลของแต่ละประเทศเนี่ยจะมีการใช้หลักแล้วก็ดำเนินงานประชาสัมพันธ์เพื่อการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารให้ประชาชนได้รับรู้รวมถึงนโยบายในการดำเนินงานต่างๆด้วยค่ะ โดยรัฐบาลไทยเนี่ยก็ได้มีการจัดตั้งกรมประชาสัมพันธ์ให้เป็นหน่วยงานหลักในการทำหน้าที่ในการนำเสนอข่าวสารและข้อมูลต่างๆให้แก่ประชาชน และถูกส่งต่อข้อมูลเหล่านี้ไปให้กับหน่วยงานที่ขึ้นตรงต่อกรมประชาสัมพันธ์หนึ่งในนั้นก็คือสำนักประชาสัมพันธ์เขต 1 ขอนแก่นค่ะ โดยใช้การประชุมศูนย์ข้อมูลข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ที่จัดตั้งขึ้นในทุกสัปดาห์เนี่ยเป็นตัวกลางในการติดต่อแล้วก็การเชื่อมโยงข้อมูลร่วมกันค่ะ โดยจากการศึกษากิจศึกษาแล้วก็การเข้าร่วมในการประชุมนะคะ จะทำให้เห็นว่าสำนักประชาสัมพันธ์เขต 1 ขอนแก่นเนี่ยไม่มีการคัดแยกข้อมูลหรือจัดประเด็นข้อมูลข่าวสารที่ได้รับจากการประชุมในครั้งนี้ทำให้ผู้วิจัยมีความสนใจแล้วก็มุ่งที่จะศึกษาวิเคราะห์ในประเด็นในการนำเสนอข่าวค่ะ เพื่อให้เห็นประเด็นข่าวที่ถูกนำเสนอในแต่ละสัปดาห์ได้อย่างชัดเจน และสามารถนำข้อมูลเหล่านี้ไปวิเคราะห์และจัดทำเป็นฐานข้อมูลและทำการเสนอข่าวสารในครั้งต่อไปค่ะ งานวิจัยครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อวิเคราะห์การนำเสนอข่าวของการประชุมศูนย์ข้อมูลข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ของสำนักประชาสัมพันธ์เขต 1 จังหวัดขอนแก่นค่ะ ระเบียบวิธีวิจัยจะใช้ระเบียบวิธีวิจัยทางประวัติศาสตร์ค่ะ ด้วยการวิเคราะห์แล้วก็การทำจัดหมวดหมู่ข่าวสารจากการประชุมนี้ ร่วมกับการสังเกตแบบมีส่วนร่วมค่ะ โดยสรุปผลการศึกษานะคะ จากการวิเคราะห์ ประเด็นข่าวสารที่มีทั้งหมดก็คือ มีทั้งหมด 117 หัวเรื่อง จัดหมวดหมู่ได้ เป็น 8 ประเด็นค่ะ ประเด็นที่ 1 ก็คือนโยบายของรัฐและโควิด ประเด็นที่ 2 คือกิจกรรมและการทำงานของรัฐ ประเด็นที่ 3 คือสถานการณ์ทางการเมือง ประเด็นที่ 4 คือภัยวิบัติและการจัดการมลพิษ ประเด็นที่ 5 คือการส่งเสริมและพัฒนาประเทศ ประเด็นที่ 6 คือข่าวในพระราชสำนัก ประเด็นที่ 7 คือการเลือกตั้ง และประเด็นที่ 8 คือการปรับเปลี่ยนร่างกฎหมายค่ะ เมื่อทำการวิเคราะห์ทั้ง 8 ประเด็นเนี่ยจะพบว่าน้ำหนัก ในการนำเสนอข่าวทั้งหมดเนี่ยก็คือจะมีประเด็นนโยบายของรัฐและโควิดที่มีการนำเสนอข่าวมากที่สุด โดยรวมทั้งหมดเป็น 65 หัวเรื่องค่ะ เนื่องจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 1 ขอนแก่นเนี่ยเป็นหน่วยงานที่อยู่ในการดูแลของรัฐ และมีหน้าที่ในการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารของรัฐบาลให้ประชาชนได้รับรู้ โดยเฉพาะในช่วงของการแพร่ระบาด ของเชื้อไวรัสโควิด -19 จึงทำให้รัฐบาลเนี่ยต้องออกนโยบายแล้วก็มาตรการต่างๆ เพื่อให้ความช่วยเหลือและเยียวยาประชาชนให้สามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้ค่ะ โดยรองลงมาก็คือกิจกรรมและการทำงานของรัฐ พบทั้งหมด 16 หัวเรื่องค่ะ โดยเป็นการนำเสนอภาพลักษณ์ที่ดีของรัฐบาลในการทำงานค่ะ ในส่วนที่ 3 ที่พบนะคะก็คือการปรับเปลี่ยนร่างกฎหมาย มีการนำเสนอทั้งหมด 7 หัวเรื่องค่ะ โดยเน้นนำเสนอให้ประชาชนได้รับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงในด้านของกฎหมาย โดยรัฐบาลในส่วนอื่นประเด็น ขอโทษค่ะ ในส่วนของประเด็นอื่นๆ มีการนำเสนอข่าวในปริมาณที่ใกล้เคียงกันค่ะ จะเห็นได้ว่าการนำเสนอข่าวของสำนักประชาสัมพันธ์เขต 1 ขอนแก่นเนี่ยจะเน้นในการนำเสนอภาพลักษณ์ที่ดีของรัฐบาลรวมถึงความห่วงใยของรัฐบาลที่มีต่อประชาชน ผ่านรูปแบบวิดีทัศน์ สื่อวิทยุ อินโฟกราฟิก และเครือข่ายอาสาสมัครของหมู่บ้านและชุมชนเป็นต้นค่ะ โดยการนำเสนอข่าวในลักษณะนี้เป็นการนำเสนอข่าวจากบนลงล่างค่ะ คือการนำเสนอข่าวจากรัฐบาลถูกส่งตรงมาโดยประชาชน เพื่อให้ประชาชนปฏิบัติตามค่ะ ซึ่ง ต่างจากสำนักข่าวของเอกชนและท้องถิ่น ทั่วไป ที่มีการนำเสนอข่าวที่หลากหลายมากกว่าค่ะ โดยจากข้อค้นพบ จากการทำวิจัยนะคะ ชิ้นนี้จะเป็นประโยชน์ที่สามารถเป็นข้อเสนอและส่งตรงให้หน่วยงานได้พิจารณารูปแบบของการนำเสนอ เพื่อเพิ่มข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนหรือเกี่ยวข้องกับชุมชนให้ เพิ่มมากขึ้นค่ะ ค่ะ และในส่วนสุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณสำนักประชาสัมพันธ์เขต1ขอนแก่นนะคะ ที่ให้การอนุเคราะห์ ในการรับผู้จัดทำเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการปฏิบัติสายกิจศึกษาในครั้งนี้ แล้วก็ให้ประสบการณ์ในการทำงานค่ะ
ขอบคุณค่ะ